ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ Channel รีวิวพระนะครับวันนี้นะของดีจากเมืองยโสธรนะครับเมืองบั้งไฟนะครับเดินทางมาถึงผมแล้วนะครับนี่คือ พระขุนแผนอุ้มไก่รุ่นแรกรุ่นรวยทันใจหลวงปู่ถินจันทธัมโมวัดคอนสายอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับ พระเกจิอาจารย์อาวุโสแห่งเมืองบั้งไฟนะปัจจุบันท่านสิริอายุหนึ่งร้อยห้าปีนะครับย่างหนึ่งร้อยหกปีนะครับท่านคือตำนานพระป่าจอมขมังเวทที่ยังมีลมหายใจนะครับหลวงปู่ถินนะครับ นะ ปัจจุบันนะท่านพำนักอยู่ที่วัดคอนสายนะครับรุ่นนี้ต้องบอกว่าสร้างน้อยมากๆนะฮะสร้างเหมือนไม่ได้สร้างนะสร้างแค่ห้าลังนะสี่ลังมีอยู่ที่วัดแล้วก็มีคนมาเช่าไปกันเยอะมากนะครับอีกหนึ่งลัง อยู่ที่ผมเนี่ยฮะแล้วก็หนึ่งลังนี้หนึ่งร้อยลุ้นอยู่ตรงหน้าท่านนี้ของดีแบบนี้มีคนจับจองไปหมดแล้วครับมีคนจับจองไปหมดหนึ่งร้อยลุ้นที่อยู่ตรงหน้าท่านนี้มีเจ้าของหมดแล้วนะครับต้องบอกว่าของดีเน้นหนักในทางสายเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคอหวยนะคอพนันนะสายเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคฟังให้ดีครับนี่คือพระขุนแผนอุ้มไก่ย้อนตำนานหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนะใครที่เคยได้ใช้นะต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ขุนแผนอุ้มไก่นั้นโดดเด่นในทางเมตตามหานิยมเป็นหลักนะเรื่องทำมาค้าขายเป็นที่หนึ่งนะฮะเรื่องเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะเขาเอาไปเสี่ยงหวยได้ถูกรางวัลที่หนึ่งกันมาหลายคนนะครับจึงเป็นที่มาเป็นตำนานขุนแผนพิมพ์อื่นนั้นถ้าเป็นขุนแผนพิมพ์อื่นเช่นขุนแผนพรายกุมาร มีจัดสร้างทุกที่แต่ถ้าเป็นขุนแผนอุ้มไก่ต้องสายอีสานเท่านั้นนะที่อื่นไม่มีการจัดสร้างเนื่องจากว่าวิชาสายนี้เป็นวิชาเฉพาะนะของสายอีสานนะสายอีสานใต้เท่านั้นนะฮะที่อื่นปลุกเสกไม่มีเข้มขังนะบอกไว้ก่อนว่าขุนแผนอุ้มไก่นะพระขุนแผนอุ้มไก่ต้องพระเกจิอาจารย์สายอีสานเท่านั้นครับนะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวจะให้ดูรายการ แถมยกลังนะครับรายการนี้ก็มีคนจองแล้วนะครับ แถมยกลังนะครับมีคนจองแล้วเหมือนกันนะครับ นี่นะครับสร้างน้อยๆโอ้โห ดูฮะ นี่นะครับ ขุนแผนอุ้มไก่ครับ ก็ถือว่าองค์องค์ใหญ่นะฮะองค์ใหญ่กว่าขุนแผนทั่วไปครับด้านล่างก็เป็นพรายกุมารนอนราบนะครับด้านบนก็เป็น พระพุทธนะครับอยู่ในซุ้มเรือนแก้วนะครับกำลังอุ้มไก่นะครับ นี่ฮะโหองค์พระหอมมาก นี่ครับด้านหลังครับ เป็นรอยจานอักขระเลขยันต์โดยหลวงปู่ถินครับองค์นี้เลขสี่หกครับ นี่นะครับ องค์นี้ก็มีคนจองแล้วนะครับ มีเจ้าของจับจองแล้วนี่คือรายการแถมยกลังนะครับ นี่นะฮะ อ่ะโอเคเดี๋ยว ขออนุญาต เก็บไว้ให้กับคนที่เขาจองแล้วนะครับ ขออนุญาตเก็บไว้นะครับให้กับคนที่เขาจัดจองแล้วอ่ะมาดูรายการลุ้นในลังของเรานะครับขณะนี้เวลาประมาณ บ่ายโมงแล้วนะฮะนะบ่ายโมงแล้วนะครับ โทรศัพท์ก็จะแบตหมดนี่นี่นี่นะฮะ เวลาบ่ายโมงแล้วนะครับนี่นะฮะ บ่ายโมงหกนาทีนะครับวันนี้วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นะครับ ไม่รู้ว่าผมจะจัดส่งทันหรือเปล่านะครับวันนี้นะก็เดี๋ยวจะพยายาม จัดส่งให้ครบทุกคนทุกท่านนะครับนี่มาดูกล่องด้านในครับ ในลังนี้การันตีตะกรุดทองคำห้าองค์นะครับ นะตะกรุดเงินตะกรุดทองแดงนะครับ ท่านก็มาลุ้นกันนะครับสร้างแค่ห้าร้อยองค์นะและเป็นรุ่นแรกท่านไหนจองทันก็ดีใจด้วยนะครับ ท่านไหนที่จองไม่ทันทักมาเมื่อสักครู่นี้ก็หลายคนนะฮะ ติดต่อมาโทรเข้ามากันหลายคนสั่งจองไม่ทันผมต้องกราบขอโทษขออภัยนะท่านที่สั่งจองไม่ทันด้วยนะครับ นะไม่มีการทำตำหนิรายการตะกรุดทองคำมานะครับอ่ะ ให้ท่านไปลุ้นกันนะครับ ขออนุญาตทำการคละเนื้อเลยนะครับ อ่านะครับของดีรุ่นแรกวัดสร้างเองครับวัตถุประสงค์ดีนะครับหลวงปู่ถินนะฮะท่านผ่านการธุดงค์มาแล้วนะครับ พระสายนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องพลังจิตนะครับสุดยอดแห่งความเข้มขลังนะหลวงปู่ถินท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวอย่างเข้มขลังนะครับพระเถราจารย์แห่งเมืองบั้งไฟเมืองยโสธรนะครับ โอเคนะครับ ผมอาจจะไม่ได้แกะเอารายการลุ้นให้ท่านชมนะครับไม่มีการแกะตัวอย่างให้ชมเนื่องจากว่า พระมีคนจองหมดแล้วนะครับนะเลยไม่มีสิทธิ์ที่จะไปแกะของเขานะเดี๋ยวโดนด่านะครับ <laughs> นะครับอ่ะ โอเคนะครับเดี๋ยวให้ทุกท่านไปแกะลุ้นเอาที่บ้านนะครับนะลุ้นกันว่าท่านจะได้เนื้ออะไรนะครับมีสี่เนื้อสี่รายการนะครับสร้างน้อยๆห้าร้อยองค์นะเพียงแค่ห้าลังเท่านั้นวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะครับ เพื่อนำปัจจัยนำรายได้ทั้งหมดนะครับบำรุงธาตุขันธ์หลวงปู่ถินนะปัจจุบันท่านก็อายุหนึ่ง ร้อยห้า ปี ย่าง หนึ่งร้อยหก ปีนะครับ พระเกจิอาจารย์ท่านอายุมากนะท่านก็ต้องมีการเจ็บป่วยเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ได้เป็นค่าอยู่ค่ายารักษาตัวนะ ไปหาหมอที่โรงพยาบาลก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็ ซ่อมแซมเสนาสนะต่างๆ ภายในวัดนะครับ แล้วก็เป็นค่าน้ำค่าไฟนะครับ ภายในวัดนะอนุโมทนาบุญกับผู้ที่ร่วมบุญเข้ามาทุกท่านนะครับสำหรับคุณสุภาพบุรุษผู้ใจดี และคุณสุภาพสตรีผู้ใจกุศลทุกท่านที่ร่วมบุญเข้ามานะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะไปทำการแปะหมายเลข number ลุ้นนะครับหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสักครู่เดียวครับ ผมได้ทำการแปะหมายเลข number หนึ่งถึงหนึ่งร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านไหนที่เลือกเบอร์ไว้แล้วนะครับ ผมก็จะหยิบส่งให้นะครับ ตามเบอร์ที่ท่านเลือกนะครับ ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้เลือกเบอร์นะครับ ผมขออนุญาตนะทำการ หยิบสุ่มส่งให้เลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ในการจะส่งวัตถุมงคลนะฮะผมจะเร่งนะครับดำเนินการจะส่งให้ครบทุกคนทุกท่านภายในวันนี้นะครับ วันนี้วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ ไม่เกินวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นะครับ ทุกท่านต้องได้รับพัสดุนะครับ หากเกินวันที่ สิบ กุมภาพันธ์แล้วท่านไหนยังไม่ได้รับพัสดุนะครับ รบกวนแจ้งหาผมด้วยนะ อาจจะไลน์มาบอกก็ได้หรือโทรมาบอกก็ได้นะครับ ผมจะได้ติดตามพัสดุให้ท่านนะครับว่า พระของท่านนะครับ ตกค้างอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับ ขอเวลาขนส่งไปรษณีย์ไทย สาม วันนะครับ ผมส่งไปรษณีย์ไทยส่งวันนี้ วันนี้วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ ขอเวลา สาม วันนะครับนะ ไม่เกินวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นะครับ ทุกท่านต้องได้รับนะครับ หากเกินวันที่ สิบ ไปแล้วนะครับ แล้วท่านไหนยังไม่ได้รับ อย่าลืมแจ้งมาหาผมด้วยนะครับนะ โอเคนะครับ ผมขออนุญาตไปแพ็คพัสดุจัดส่งให้ทุกท่านแล้วนะครับ ตอนนี้รายการลุ้นนะครับ มีคนจองเต็มหมดเรียบร้อยนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่นะครับ ร่วมบุญด้วยกันนะครับ กราบขอโทษขออภัยนะครับ หลายท่านที่โทรเข้ามาที่ไลน์เข้ามานะที่ผมตอบแล้วแล้วก็ยังไม่ตอบอีกหลายท่านนะครับนะที่สนใจอยากจะร่วมบุญสั่งจองด้วยกันนะครับ พระ มีคนจองหมดแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามีตีกลับมาหรือมีหลุดจองอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบผ่านทางหน้า YouTube เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ